ต้องเอาคนที่ฆ่าทักษิณได้มาเป็น
อืม
มันมีใครก็ไม่รู้สั่งการมาที่ เลขาธิการคมช.
อืม
ให้ล้างบางตระกูลชินวัตรทั้งทรัพย์สินและการเมือง ให้ยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทั้งหมดพลเอกวินัยก็ตอนนั้นก็ประชุมกันสามคนไม่มีใครเนี่ยในกองบัญชาการน่ะก็มีบิ๊กบัง
อ่า อ่า ค่ะ
มีพลเอกวินัยภัททิยกุลอดีตเลขาธิการสมช.
ค่ะ
ซึ่งทำหน้าที่เป็นเลขาธิการคณะปฏิรูปและผม อาจารย์วิชัยแกก็ไม่อยากมายุ่งแกนั่งอยู่ข้างนอกผมก็เข้าไปนั่งคุย
อืม ค่ะ
พอมีคำสั่งนี้บิ๊กบังก็ถามว่ายังไงพลเอกวินัยบอกไม่ได้ แกโทรไปเช็คที่ไหนไม่รู้แกบอกไม่ได้ ถ้ายึดทรัพย์กันแบบนี้นะรัฐบาลนี้จะถูกหาว่าเป็นทรราชดีไม่ดีเจ๊งหมด เพราะฉะนั้น การจะยึดทรัพย์คนเนี่ยอย่างนี้มันทำไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องให้ความเป็นธรรมให้มีคณะตรวจสอบขึ้นมา ก็เลยในสุดก็เห็นพ้องกันว่าเอาละเมื่อยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทั้งหมดไม่ได้นะนั่นหมายความต้องการจะล้างบางเศรษฐกิจการยึดอำนาจล้มล้างทางการเมืองแล้วจะมาต้องยึดทรัพย์ให้หมด
ค่ะ
เมื่อยึดทรัพย์โดยคำสั่งอำนาจปฏิวัติไม่ได้เนี่ยก็เลยตกลงกันว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เมื่อจะตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็บอกควรจะมีความเป็นธรรม
อืม
และควรจะมีผู้คนที่คนเชื่อถือในความยุติธรรม
ค่ะ
เขาก็มอบให้ผมร่างประกาศฉบับนี้และเสนอชื่อบุคคลเป็นคณะกรรมการชุดนี้คือคตสชุดที่หนึ่ง ก็ออกเป็นคำสั่งฉบับที่ประมาณสิบเก้ามั้งอะไรพวกนี้จำไม่ได้แล้ว ก็ผมก็เสนอชื่อท่านสวัสดิ์ โชติพานิชอดีตประธานศาลฎีกา
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมนะครับให้เป็นประธาน
ค่ะ
และก็เลือกคนที่มีความกลางๆเนี่ยให้เป็นเป็นกรรมการชุดนี้ อย่างน้อยเมื่อจะตั้งศาลพิเศษทั้งทีเนี่ยก็อย่าให้ใครเขาด่าว่าได้ว่าไอ้พวกจันไรเนี่ยมันตั้งคนที่จะมาล้างบางเขาหาความยุติธรรมไม่ได้ อย่างน้อยอย่างจะเถียงได้ว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยยุติธรรมนะ
อืม ค่ะ
อย่างถึงแม้ว่าองค์กรมันเป็นการตั้งศาลพิเศษซึ่งรัฐธรรมนูญหรือหลักกฎหมายใดไม่อนุญาตให้ทำได้แต่เมื่อจำเป็นต้องมีแล้วเนี่ยมันดีกว่าไปยึดทรัพย์เขาดื้อๆจะเป็นทรราชไปเลย ก็ตั้งคณะกรรมการนี้ก็สังคมก็ยอมรับ คณะกรรมการนี้ประชุมครั้งแรกก็เริ่มวางระบบในการตรวจสอบ
ค่ะ
ไม่ทันใจครับต่อมาก็มีคำสั่งว่าไม่เอาไอ้ชุดนี้ใช้ไม่ได้ต้องเอาคนที่ฆ่าทักษิณได้มาเป็น
อืม อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการชุดนี้ผมไม่ยอมเขียนและผมไม่ยอมเสนอชื่อใคร
ค่ะ ค่ะ อ่า
เขาก็เลยเอาตั้งคณะกรรมการคตสชุดที่สองขึ้นมา
ค่ะ
ออกเป็นคำสั่งฉบับที่สามสิบหรืออะไรเนี่ยสองห้าสี่เก้า ก็ตั้งคณะกรรมการคตสขึ้นมาซึ่งองค์ประกอบเนี่ยคือคนที่ต้องมาล้างบางชินวัตร นี่พูดได้ชัดเจน
โอ้ค่ะค่ะ
ตั้งมาล้างบางทั้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเอาคนที่จะฆ่าทักษิณทั้งนั้นมาเป็น ไปดูเลยครับบางคนถึงวันนี้ยังมายังมาซัดทักษิณไม่เลิกอยู่เลยตัวเองทำหน้าที่เป็นศาลแทนที่จะประสาทความยุติธรรมนะทำตัวเป็น
อืม
คนเป็นมือเพชฌฆาต แม้คณะกรรมการชุดนี้มันยุบไปตั้งนานเนกาเลแล้วยังมายังบ้าไม่เลิกยังมา ยังมาเล่นงานอยู่ทุกวันนี้นะครับถึงเป็นผู้ร้องเองด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้คือกระบวนการ ของการเริ่มต้นล้างบางตระกูลชินวัตร
ขออนุญาตแบบนี้ทนายไพศาลคะ ถ้าถ้าคุณผู้ชมฟัง หรือประชาชนทั่วไปเขาฟัง เขาก็จะมองอีกแง่มุมหนึ่งว่า อ้าวทนายไพศาลพูดได้สิ แต่ถ้าคนไม่ผิดอ่ะ ใครจะมาเล่นงานได้ ใครจะมาเอาผิดได้ ถ้ามีมุมนี้ทนายไพศาลอยากอธิบายยังไง
คือคนที่เป็นกรรมการตรวจสอบนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่เป็นธรรม
อืม
กับไม่เป็นธรรมเนี่ยคิดว่าผลมันจะเหมือนกันไหม
อ่า
เนี่ยแค่นี้ก็รู้
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างคนที่จะมาฆ่าคุณกับคนที่มาให้ความยุติธรรมกับคุณเนี่ยผลมันจะออกเหมือนกันไหม
คือมีธงมาแล้วในใจ
มีธงมาแล้วต้องล้างบาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เขาทำก็คือว่า ให้ยึดทรัพย์ชินวัตร
ค่ะ
จึงมีการออกคำสั่งยึด ทรัพย์ทักษิณก่อน เอ่อเขาเสนอนะครับก็ยึดทรัพย์ทักษิณก่อนนะสี่หมื่นกว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
แล้วอันที่สองเนี่ย ก็ให้ตรวจสอบภาษี การเสียภาษี
ค่ะ
ซึ่งเป็นประเด็นที่โจมตีกันมาก่อนยึดอำนาจนะครับ
ค่ะ